Navy On Tour at สัตหีบ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Navy On Tour กับ Ninyar อีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานกับรายการ Navy On Tour ซีซั่นนี้ค่ะ Ninyar ขอเปิดด้วยที่แรกที่นี่เลย หาดค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้านั่นเองค่ะ ค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้านะคะ การเดินทางง่ายนิดเดียวเองค่ะ ถ้ามาจากกรุงเทพ ให้เดินทางเหมือนมาที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภาค่ะ เพียงเลยมานิดเดียวนะคะ ก็จะเจอทางเข้าค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้า ซึ่งจะอยู่ระหว่างอู่ตะเภานะคะ กับหาดแสมสารนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะนี่จะพาทุกท่านมารู้จักกับที่นี่หลายท่านอาจจะเคยรู้จักแล้ว แต่ตอนนี้ค่ะนินญ่าได้ยินมาว่าเขามี activity ใหม่เปิดที่นี่ก็คือกิจกรรมการกางเต็นท์ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่รักการกางเต็นท์มากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศโดยรอบกันค่ะ Let's go! ค่ะและนี่นะคะด้านหลังนินญ่านี่เองค่ะอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าหาดค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้านะคะ จะอยู่ระหว่างสนามบินอู่ตะเภานะคะ กับแสมสารนี่ด้านหลังนินญ่านี่เองค่ะ คือทางเข้านะคะแสมสารนั่นเอง บริเวณหน้าหาดทั้งหมดตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่สามารถกางเต็นท์ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งการเข้าออกนะคะ สามารถเข้าออกได้ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็จะมีเรทราคาในการกางเต็นท์เนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดเต็นท์นั่นเอง ซึ่งจะสามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าถ้าไม่ใช่สายกางเต็นท์เนี่ยจะมีที่พักอื่นๆไหมนะคะ ที่นี่ค่ะก็ยังมีที่พักในส่วนที่เป็นของอาคารพักนะคะ อีกด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่เป็นสายชอบทำปิ้งย่างริมทะเลบอกเลยว่าที่นี่นอกจากหาดจะสงบแล้ว การนำอาหารมาปิ้งย่างที่นี่ก็ถือว่าฟินสุดๆอีกด้วยค่ะ นี่ชายหาดตรงนี้ก็จะละเอียดสะอาดสงบ อยากให้ทุกคนได้มาลองกันดูค่ะ ค่ะที่นี่นะคะเราก็มีห้องที่เป็นห้องรับรองแบบนี้หลากหลายห้องหลากหลายขนาดค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะสามารถโทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะบริเวณที่เป็นจุดกางเต็นท์สำหรับท่านใดที่ตั้งคำถามว่าเรามีที่ให้ท่านอาบน้ำหรือมีห้องน้ำหรือไม่นะคะเราก็มีห้องน้ำสำหรับรับรองท่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะนี่เลยค่ะบริเวณทางนี้ของนินยาก็จะเป็นห้องรับรองทั้งหมดนะคะซึ่งที่นี่นะคะจะอยู่ในส่วนของเรือนรับรองของกรมทหารราบที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วบริเวณหน้าบ้านนะคะนี่ด้านหลังนินยาก็คือเรือนรับรองที่ได้กล่าวไปนะคะด้านหน้าเราจะมีโต๊ะอย่างนี้เลยที่นินยานั่งอยู่นะคะเรามีบริการเตาให้กับทุกท่านนะคะสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวหรือว่าใครที่มากับเพื่อนๆนะคะแล้วต้องการปาร์ตี้หน้าบ้านจัดปิ้งย่างบอกเลยว่าที่นี่มีเตาสำหรับทุกท่านเพียงแค่หาซื้ออาหารทะเลนะคะซึ่งใกล้มากค่ะแสมสารมีอาหารทะเลมากมายสดสะอาดนะคะให้ทุกท่านได้มาปิกนิกปิ้งย่างกันบริเวณหน้าบ้านแบบนี้ได้เลยเดี๋ยวที่ต่อไปนะคะนอกจากบริเวณหาดนี้จะมีจุดกางเต็นท์จะมีเรือรับรองแล้วนะคะเรายังมีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะสำหรับท่านใดที่เป็นคอกาแฟและต้องการจิบกาแฟริมทะเลเดี๋ยวนินยาจะพาทุกท่านไปดูกันค่ะว่าร้านกาแฟที่นี่เด็ดขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ Let's go นี่นะคะตอนนี้นินยาก็เดินนะคะจากบริเวณจุดกางเต็นท์และเรือรับรองมาสักระยะหนึ่งนะคะเราก็จะเจอร้านกาแฟค่ะอยู่บริเวณขวามือของเรานั่นเองนี่เลยชื่อว่าร้าน ที แอนด์ ที Cafe นั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าภายในร้านมีเมนูอะไรบ้างค่ะ Let's go นี่นะคะร้านนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือตั้งอยู่บริเวณหน้าหาดเลยค่ะบรรยากาศดีมากๆนะคะร้าน ที ที Coffee นี้นะคะมีทั้งกาแฟอย่างนินยาวันนี้สั่งเป็นโกโก้มีชาเขียวมีชาเย็นแล้วก็มีน้ำอื่นๆอีกมากมายนะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังมีนี่เลยครัวซองเดี๋ยวขออนุญาตไปทานครัวซองพร้อมกับรับชมบริเวณหาดด้านหน้านี้ก่อนนะคะสวยมากจริงๆค่ะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่สามกันแล้วของบริเวณหาดค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้านั่นเองค่ะบริเวณนี้นะคะก็คือสโมสรของกรมทหารราบที่หนึ่งนั่นเองเดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะคะว่าที่นี่จะมีอะไรให้บริการบ้างซึ่งตอนนี้นินญ่าก็หิวมากแล้วนะคะดูจากแสงแดดก็รู้เลยว่าตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะเราไปดูกันค่ะว่ามีเมนูอะไรน่าทานบ้าง Let's go นี่นะคะก็คืออาหารที่เราสั่งกันในวันนี้ค่ะซึ่งเมนูที่นี่นะคะก็มีหลากหลายอย่างมากเลยนินญ่านะคะได้ลองสั่งนี่เลยค่ะปลากระพงทอดน้ำปลานะคะก็คือตัวใหญ่มากนี่มาเทียบกับหน้าก็คือใหญ่มากจริงๆนะคะแล้วก็นินญ่าก็จะสั่งเป็นอาหารจานเดียวนะคะกับทีมงานหลายๆท่านก็คือมีหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นจานเดียวก็หลากหลายก็คือนินญ่าสั่งเป็นหมูทอดกระเทียมมีหมูกรอบกะเพรานะคะมีเครื่องแกงนะคะก็แล้วก็มีอีกหลากหลายอย่างเลยอยากให้ทุกท่านนะคะลองมาชิมดูซึ่งตอนนี้นินญ่าก็หิวมากแล้วขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของบริเวณค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้ากันแล้วนะคะจุดนี้ค่ะนินญ่าอยากจะขอให้ทุกท่านแวะเวียนกันมาสักการะบูชานะคะไม่ว่าจะเป็นในก่อนที่จะเดินทางเข้าบริเวณหาดหรือว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจต่างๆและจะกลับบ้านนะคะบริเวณนี้เองค่ะคือพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่สามนั่นเองค่ะ ค่ะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะหรือว่ารัชกาลที่สามนี้เองค่ะท่านนะคะมีพระราชกรณียกิจที่เป็นคุณูปการต่อกองทัพเรือไทยเป็นอย่างมากค่ะด้วยความสนพระราชหฤทัยนะคะในเรื่องของเรือค่ะพระองค์ท่านนะคะทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ต่อเรือกำปั่นแบบฝรั่งค่ะเพื่อแทนเรือสำเภาแบบจีนเพื่อใช้นะคะในการลาดตระเวนใช้ในการรบรวมถึงการค้าขายค่ะด้วยรูปร่างที่เพียวและมีความเร็วที่สูงถึงสองเท่าด้วยกันนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะพระองค์ท่านนะคะยังทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านของการค้าขายและมีสายพระเนตรอันกว้างไกลค่ะพระองค์ท่านนะคะจึงได้ทำการค้าขายและเก็บสะสมเงินไว้ในถุงแดงหรือที่เรารู้จักกันในเรื่องของเงินถุงแดงนั่นเองซึ่งต่อมาค่ะในรัชสมัยของรัชกาลที่ห้านะคะหรือพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะได้เกิดวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองขึ้นนะคะในสมัยนั้นพระองค์ท่านรัชกาลที่ห้าค่ะได้นำเงินถุงแดงมาเพื่อใช้ในการกู้วิกฤตการณ์นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งความสำคัญของพระองค์ท่านเป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่เราชาวไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะก่อนจะกลับนะคะก่อนจะจากกันนินยาอยากให้ทุกท่านนะเข้ามาที่บริเวณแห่งนี้ค่ะพระบรมราชานุสาวรีย์เพื่อสักการะพระองค์ท่านเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางกลับหรือ ก่อนที่จะได้ทำกิจกรรมอื่นๆบริเวณหาดค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้านั่นเองค่ะ Ninyar ขออนุญาตไปสักการะพระองค์ท่านกันก่อนเลยนะคะ และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ ก็คือหาดพระมหาเจษฎาราชเจ้านะคะ ที่อยู่ในบริเวณค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้า มีทั้งในเรื่องของที่พักผ่อนหย่อนใจรวมถึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาสักการะบูชาพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามค่ะ ในวันนี้นะคะ Ninyar แล้วก็รายการ Navy On Tour ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สัปดาห์หน้าหรือคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนก็อยากจะให้ทุกท่านรอติดตามกันค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ Ninyar ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ